ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น ราศีไหนจะปังส่งท้ายปี เผย3ราศีมีโชคส่งท้ายปี ได้รางวัลดั่งหวัง โชคลาภโดดเด่น จะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ราศีเมษ เป็นคนที่ชอบทำอะไรตื่นเต้นโลดโผน ตรงไปตรงมา เป็นหัวหน้าคน รักความเป็นอิสระ มีพลังทางเพศสูง เป็นคนเชื่อมั่นในตนเอง และชอบหลงตัวเอง ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ขี้โกรธ หุนหันพลันแล่น ใจเร็วด่วนได้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เหมาะสำหรับการเป็นผู้นำในยามวิกฤตฉุกเฉิน คนรักจะมีความสัมพันธ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้มีความสุข และมีหน้าตาในสังคม มีโอกาสได้ร่วมเดินไปกับคนรัก จะโชคดี มีรายได้เข้ามาหลากหลายทาง มีโชคจากทางการเสี่ยง ทำให้มีรายได้ทรัพย์สินมากขึ้น แต่ควรระวังเรื่องการเงินให้ดี อย่าไว้ใจคนที่เพิ่งรู้จัก ที่ไม่รู้เบื้องหลังความเป็นมา เพราะอาจถูกลวงได้ การใจอ่อนและไม่รอบคอบจะเป็นเหตุทำให้ต้องเสียเงินโดยไม่เกิดประโยชน์ ไม่ควรลงทุนในระยะนี้ เพราะจะได้ไม่คุ้มเสีย ควรใจเย็นรอจังหวะที่ดีสักหน่อย เรื่องทรัพย์สินเงินทอง ควรรอบคอบ ทำให้กระจ่างและโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ง่าย 2. ราศีพฤษภ เป็นคนนุ่มนวลแต่หนักแน่น รักศิลปะ เป็นศิลปิน นักร้องนักแสดง อ่อนโยนในความรัก มีความซื่อสัตย์ สุจริตสูง สันโดษ ชอบสะสม ชอบการมีชื่อเสียง ถือตนเองเป็นใหญ่และหยิ่งทะนง คนรักจะให้การช่วยเหลือ ใกล้ชิดสนิทสนมและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน จะได้ประโยชน์จากผลงานเก่าๆ สิ่งของเก่าๆ มรดกพินัยกรรม ทรัพย์สินที่คิดว่าสูญไปแล้ว จะได้คืน การใช้เงินในช่วงนี้ไม่ควรใช้ด้วยความฟุ่มเฟือย ควรรู้จักเก็บออม และระวังในการดำเนินชีวิตให้มากขึ้น ญาติพี่น้องจะมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงิน การงานระยะนี้มักต้องเสี่ยงต่ออันตราย จึงควรระมัดระวังให้ดี จะได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญขององค์กร แต่ด้วยความเพียรพยายาม มานะอดทน จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จลงได้ด้วยดี จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน แต่จะมีศัตรูลับพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิดความเสียหายเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่รับผิดชอบอยู่ จึงควรระมัดระวังให้ดี 3. ราศีเมถุน มักชอบทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน จิตใจไม่ค่อยแน่นอน ชอบเดินทางท่องเที่ยว และมีศีลธรรมประจำใจ โกรธง่ายหายเร็ว ไม่เคร่งเครียด หรือเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากนัก เหมาะสำหรับเป็นที่ปรึกษา วางแผนการงานมากกว่าการลงมือ หรือปฏิบัติเอง เพศตรงข้ามเข้ามาเอาใจใส่ ความเป็นอยู่ของท่าน มีโอกาสได้เดินทางร่วมกัน ทำให้เข้าใจกัน คนที่มีครอบครัวแล้วก็สามารถครองรักกันได้ด้วยดี จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง การบริหารจัดการทางการเงินและทรัพย์สินที่ดี ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา จะมีโอกาสช่วยเหลือบุคคลอื่นบ้าง การใช้จ่ายควรประหยัดและเก็บออมไว้บ้าง ปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายลงไปเอง ท่านจะได้รับความนิยมชมชอบจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสได้ศึกษาอบรม มีความรู้เพิ่มเติม การเงินดี มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เป็นโอกาสดีสำหรับการสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นหลัก เอกสารทางการเงินควรตรวจสอบให้เรียบร้อย ดีอยู่เสมอ
ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ